สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณหมอด้วยนะคะสวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับคุณต้นอ้อครับ
ที่กำลังชมผ่านทางแฟนเพจของโรงพยาบาล Phyathai 2 อยู่ตอนนี้ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะต้นอ้ออยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์จิรเดช ตุงคะเสรณีค่ะศัลยแพทย์กล้ามเนื้อกระดูกและข้อโรงพยาบาล Phyathai 2 นะคะ ถ้าวันนี้คุณผู้ชมป่วยเป็นโรคกระดูกพรุนแล้ว จะต้องทำอย่างไรคะ
โรคกระดูกพรุนเนี่ยสมัยก่อนเราได้ยินกันว่ารักษาไม่ได้
ใช่ค่ะ เคยได้ยินว่าหักแล้วหักเลย กว่าจะหายคุณภาพชีวิตก็แย่ไปแล้ว
คือใช่คนเนี่ยได้อย่างนี้นะบอกว่าทุกคนผมเวลาตอนคนไข้มาพามาหานะบอกว่าไงนะกระดูกพรุนก็เป็นอย่างนี้ละหมอก็อายุมากก็ต้องกระดูกพรุนมันไม่ใช่อย่างนั้นไม่จำเป็นที่อายุมากต้องกระดูกพรุนนะอันหนึ่งนะอันที่สองกระดูกพรุนรักษาได้
ยังไงบ้างคะ อย่างโรงพยาบาล Phyathai 2 นี้เรามียารักษาโรคกระดูกพรุนได้แล้วใช่ไหมคะ
ได้ฮะเรารักษามานานแต่ว่าคืนนี้ยาตัวใหม่เนี่ยเขาจะไปเปลี่ยนคล้ายๆว่าไม่ให้เซลล์ที่จะ กินกระดูกหรือทำลายกระดูกเนี่ยมันคล้ายๆไปเป็น ทำงานได้เต็มที่
ก็คือตัวไหนที่จะมาทำลายกระดูกของเรา ยาตัวนี้จะเข้าไปหยุดเหมือน
ใช่หยุดเซลล์
ไปชะลอการทำงานของตัวนี้เลยไปหยุดการทำงานของเขา
ใช่ไม่ให้แกไปเปลี่ยนสภาพจากที่แบบจะเป็นเซลล์เด็กๆเนี่ยแกก็ไปให้อยู่แค่นั้นนะ
ค่ะ
ไม่เจริญเติบโตไม่ไปทำร้ายร่างกาย
เพราะฉะนั้นอาจจะพอไม่มีการทำลายแล้ว
คราวนี้พอไม่ทำลาย ใช่กระดูกเราก็สร้างไปใช่ไหมเราก็มีการสร้างแต่ทำลายน้อยลงมันก็เข้าสมดุลเข้าใกล้สมดุลไม่มีการสูญของแคลเซียมไปเยอะ
ค่ะ อันนี้คือเราสามารถที่จะรักษาได้ในทุกช่วงวัยเลยไหมคะ
รักษาได้
คือแค่วิธีการกินยาไม่จำเป็นต้องผ่าตัดใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยสมัยก่อนกระดูกพรุนเนี่ยนะต้องมานั่งกินยาสมัยก่อนก็เริ่มมาแรกๆก็สัปดาห์วันละครั้ง
ค่ะ
เสร็จปุ๊บมันต้องมานั่งตรงๆสักครึ่งชั่วโมงลำบากมากคนไข้ก็บอกไม่ไหวเพราะกินเสร็จบางคนก็ชอบไปนอนก็ไปเป็นสัปดาห์ละครั้งก็คิดมาก็ยังมีผลเขาเรียกผลข้างเคียงมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับปวดเมื่อยตามตัวบ้างมีคล้ายๆมีปัญหาเรื่องเหงือกเรื่องฟันมันไปหยุดการทำลายการทำของกระดูกอะทำให้กระดูกเขาเรียกว่ามันเกิดการขาดเลือดไปเลี้ยงสมัยก่อนแต่ปัจจุบันไม่ใช่
ค่ะ อืม
ปัจจุบันเขาคิดยาตัวนี้มันเกิดว่ามันมีผลเสียน้อยมากเลย
ค่ะ
เราอยู่ในช่วงผมเชื่อว่าคุณต้นอ้อโชคดีมากเลยที่ตอนนี้นวัตกรรมทางการแพทย์เนี่ยดี
ทางการแพทย์นะคะดี
คิดค้นยานะคนไข้เดี๋ยวนี้นะ อายุยืนมากกว่า80 ปีเยอะมากเลยนะ
คือหลายๆคนอายุยืนเราก็ต้องมีอายุยืนที่มีความสุขคุณภาพชีวิตที่ดีเรายังสามารถที่จะเดินทางไปไหนได้เดินได้ปกติอันนี้คือคุณภาพชีวิตที่ดีที่เราต้องมีเราไม่จำเป็นว่าต้องป่วยต้องติดเตียงแล้วเราถึงจะมาดูแลตัวเองแล้วเป็นภาระให้กับคนในบ้านหรือว่าลูกหลานที่บ้านด้วยที่เราบอกไปว่ารู้ไว
ใช่ฮะ ใช่ ครับ
ป้องกันได้ด้วยวิธีการตรวจมวลกระดูกที่โรงพยาบาล Phyathai 2 ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์จิรเดช ตุงคะเสรณีศัลยแพทย์กล้ามเนื้อกระดูกและข้อโรงพยาบาล Phyathai 2 มากๆนะคะที่มาให้ความรู้กับต้นอ้อแล้วก็คุณผู้ชมวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ ได้ครับ ยินดีมากครับคุณอ้อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ต้นอ้อกับคุณหมอนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ